รูดดอท
หลอดดูด
นะ
อ้าว รูดดอท
มา ไอ้เราเราเราลองทำเหมือนสมัยนั้นไหม
ทำไม
สมัยที่เราอยู่ด้วยกันสมัยที่เราอยู่ด้วยกันตอนที่เพื่อนเขากลับบ้านหมดปีใหม่อะแล้วเรานั่งกันสองคน
อ่าฉลองที่หน้าที่ผมหน้าผมแพ้นมสดรอบนั้น
นั่งกันสอง แพ้สปาย
นมสดนมสด
เอาตรงๆเอาตรงๆไม่โลกสวย แพ้สปายนั่งกินสปายกันสองคน
หน้าแดงจึงคืนเงี้ย
มาเอาขาขึ้นมาทำเหมือนวันนั้น เออทำเหมือนวันนั้น เออ
อะไรวะ
เออนี่ อ่า เฮ้ย
โอ้ดีว่ะ
กินกันสองคน
ดีว่ะหายปวดขาเลย
เดี๋ยว เจส
เชียร์เชียร์
เอาที เชียร์ โอเค
อืม
ใส่น้ำแข็งอีกไหม ของผมได้แล้วนะ เย็นแล้ว อันนี้คือภาพจริงในอดีตนะครับที่เรา <laughs> บ่มีเงินกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
อุ้ยแต่ feel มันได้มากนะที่เรานั่งกินวันนั้นน่ะ
คือจะบอกว่าวันนั้นนั่งกินกันสองคน
อืม
แล้วปายมันไปเอาไอ้ถังอะไรมาไม่รู้
ทางป๊อปคอร์นใหญ่ๆอ่ะ
ไปล้างถังมาดิล้างถังป๊อปคอร์นมาแล้วก็ซื้อสปายมากี่ลังวะลังหนึ่ง
ไม่ไม่ถึงล่างหรอก
ไม่ถึงลัง ซื้อแล้วก็เอาเอาหัวสปายเสียบไป
เออ
นั่งกินเย็นๆกันสองคน
เอาน้ำแข็งกบใส่โอ้ย
แล้วเมาเราไปไหนกัน
มองไปไหน มองก็แยกย้ายนอน
เหรอ
อืม
กูนอนไหนวันนั้น
นอนอยู่บ้านหลังเก่า
ผมล่ะ
กูก็นอนอยู่บ้านหลังเก่า
วันนั้นไปกินบ้านผม
อืม
อืม